ลงพร้อมกันนะ
แล้วพี่ถึงแล้วพี่เดี๋ยววันนี้
ย้อนเป็นโดมิโน
เป็ดมึงจะใจเย็นดิเฮียกูจะปิด
ใจเย็นลงลงพร้อมกันใจเย็น
ลงพร้อมกันลงพร้อมกันลงพร้อมกันมามามาให้หมดใครยังไม่ถึงป้าใครยังไม่ถึงป้า
กูเทล่าขาว
ข้างร้านเสื้อผ้าเลย
มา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 ลงลง
รับเลยรับเลยรับเลย
ลงลงฝั่งร้านไอ้ร้านร้านเสื้อผ้าโซนโซนเอ้ยชิโร่เล่นปืนแฮปปี้พี่ต้องลงน้อง
พี่ชายโอเคผม
พี่เป็นตาหลังไฟ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
กินค่อยๆกินไปค่อยๆกินไปค่อยๆกินไป
บ้าควยอะไรอ่ะ
ค่อยๆกินไปเว้ยค่อยๆกินไป
ค่อยกินค่อยๆกินกูรอยิงอยู่ช่วยเพื่อนบอก
ไอ้เก่งเออ
ไอ้เหี้ยเหมือนกูมาเดินเล่นน่ะคุย
แกไม่เห็นน้องไงไอ้สัตว์
กินยากันนะเว้ยอย่ากินยากันนะ
อะไรต่อยกูแน่
กูเล่นหน่อยดิจับกูเล่นหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดไปเล่นหน่อยเปลี่ยนมีดไปเล่นหน่อย ปิดตัวชุบเด้ปิดตัวชุบเด้ปิดตัวชุบเด้
มามามาพูดตีไปพูดตีไป
มันล้มมันล้มชุบอยู่มันชุบอยู่
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดช่วยเพื่อนเปลี่ยนมีดช่วยเพื่อนเปลี่ยนมีดช่วยเพื่อนเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนช่วยเพื่อนเปลี่ยนเปลี่ยนชุบช่วยเพื่อนด้วยไอ้เพื่อนอ่อน
พูดตียาตายยังพูด
ปีหน่อย
ไปตีไปกูช่วยอยู่
สกตีหน่อยสกตีหลังไฟเพื่อนตายตรงรถอันนี้รถ
เฮ้ยบนบนรถมามามากูหน่อยแลมโบปลอมอ่ะ
เข้าไปไปแล้วพี่มันเข้า
แลมโบปลอมแลมโบปลอม
ไงโดนกูซะแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
พี่ปากมีเสียงหน่อย
พี่พี่เปลี่ยนมีด
ชุบ
ปิดตัวชุบพี่
พี่
อะไรครับผม
พี่จิ๋วเดี๋ยวชุบพี่ไทยให้ผมเลยนะพี่พี่จิ๋ว
เออสวยอ่ะมึงตายเสียงไม่ไหนละไหลเหี้ย
ล็อกรถนะ
เฮียโง่ชิบหาย มึงไหวปะเนี่ยไอ้มึนไอ้เฮียมึงไหวปะวะ
โอ้โหมึงไหวปะ
เหี้ยอะไรไอ้สัส
หมดแล้วนะมันจะหมดแล้วนะ
เปลี่ยนมีดไหมเปลี่ยนมีดไหม
เปลี่ยนมีดพี่เปลี่ยนมีดหมด
ถีบไปกูดิถีบ
ไอ้เหี้ยมึงมีปากดีคุยเหี้ยอะไรปากดีเหรอ
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย ไม่มั่วเลยเรามั่วเลยสวย
ไอ้แหลมไปไหนวะไอ้แหลมไอ้แหลมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแหลมไอ้เหี้ยแหลมควายแดงไอ้เหี้ยแหลมควายแดงไอ้เหี้ยแหลม
ไอ้กูไอ้
พอดีพอดีพอดี
ขนาดกูยืนมองมึงอะกูยังชนะควายไอ้เหี้ยมึงรู้
ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน
ไอ้หัวแดงมึงขอ
ไปพี่ไปพี่
เป็นเรื่องแล้วบอก
ให้ห่อเร็วๆให้ห่อกูส่งเลย
อะไรพี่
มึงห่อมาดิมึงห่อมาดิมึงห่อมาหน่อย
มาตินมาตินกว่าจะมามืดกว่านี้ไอ้เก่งถ้ามึงไม่ได้อุ้ม
ไหว
พี่จิ๋วขอข้าวหน่อย
อุ้มไปมึงอุ้มไป
เพื่อนหัวแดงเพื่อนหัวแดง
เฮ้ยรถหาย
พี่ไทยกลับเจ็ดบ้านพี่ชาย
พี่ปื้นอยู่ไหนพี่ปื้นอยู่ไหนพี่
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูไปรับ
ฟรีสไตล์ไปเลยนะมึงเล่นกันไปก่อนเพราะกูอยู่บ้านคนเดียวฟรีสไตล์ไปตำรวจน้อย
ตอรอน้อยเดี๋ยวผมไปช่วยบ้านเดี๋ยวผมช่วยบ้านเดี๋ยวผมไปช่วยบ้าน
ฟรีสไตล์ดิ
ห่อไปมีคนห่อสามไก่เป็ด
กลางไฟกลางไฟกลางไฟ
เดี๋ยวเขาไปรีน้องหอบปงหอบเปได้
เออตอนตอนสิบปะวะสิบ
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ให้กูอุ้มสองศพเลยนะ
พี่อะเก่งนะไอ้สัตว์
พี่พี่ไปส่งผม
เอาออกมาแล้วนะเคส
ประมาณสิบเออประมาณสิบ
โอเคพี่ห่อเลยเล่นเลย
เรียกออกมานะเรียกออกมานะ
สองทุ่มก่อนสิบนิดหน่อยนะดูเวลาไว้นะเพื่อนสองทุ่มก่อน
ไอตัวกึ่มอยู่กับผมนะไอตัวหัวแดงไอตัวกึ่ม
เออมึงไปมึงอุ้มไปมึงอุ้มไปมึงอย่าไป
ไอ้ไทยกูอุ้มอยู่นะกูอุ้มอยู่นะ
อะไรเลยมึง
มึงต้องหาคนแทนมาตินนะไทยโอเคไหม
ผมเล่นให้เดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวผมเล่นที่บ้านให้ไม่ต้องห่วง
โอเคโอเคครับโยมแล้ว
อ๋อได้ไงไม่ต้อง
เพิ่มนะ
ฟัง ถ้าจะเกมยื้อที่สุดไม่มีใครว่ากันนะทุกคนเต็มที่นะอุ้มไปเลยไม่มีใครว่ากันอุ้มเลยอุ้มเลย จะเกมก็ถือว่ามันเป็นดวงที่เราซวยเว้ยแต่ไม่มีใครว่ากันนะอุ้มเลยพวกไหวไหวไหว <laughs>
กูถึง
บ้านแล้วโดนไปกี่เคสวะเพื่อน
พี่อยู่ไหนกันนะครับพี่
ขอบนเขานะนะขอบนเขาหน่อย
อุ้มอยู่
อุ้มอยู่อุ้ม
ใครใครใครไม่อุ้มใครไม่อุ้มมาบ้านใครไม่อุ้มมาบ้านใครไม่อุ้มมาบ้าน
ครับพี่
เหลือสองศพนะใครใครไม่ได้อุ้มวะเมื่อกี้
กูกูกลับมาเซตบ้านกูหนึ่งไม่ได้อุ้ม
เอาวินเพื่อนผมจะได้ไปอุ้มเหลือปะ
เดียวมาแล้ว
เหลือเพื่อนไม่ทันแล้วหอมาลงแล้วเหลือสองศพ
เมื่อกี้ผมผมเห็นมันหมดแล้วเนี่ย
ไอ้มึงโฟกัสผู้ชายอุ้มไปเลยผู้หญิงปล่อยปล่อยซื้อ
เฮ้ยมึงแล้วกลับบ้านกันทำไมไอ้คนที่ถือศพเนี่ยกูไม่เข้าใจ
เป็น
กลับไปทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งเข้า
เป็นสไตล์ไง
ของมึงเข้าบ้านคืออะไรวะ
มึงมึงเอาห่อสองคันขับกลับบ้านเพื่ออะไรอ่ะมึงก็ไม่ได้โดนไล่ที่อะไร
พี่ผมมาส่งไอ้เป็ดไอ้เป็ดหมอปีมา
สไตล์
ตั้งหลักเฉยๆพี่ชาย
ไอ้วะเมื่อกี้เรียกแป๊บๆเหมือนจะเป็น บี เอ็ม อ่ะกูไพบูลย์เหรอ
ตั้งหลักเฉยๆพี่ชายใจเย็นตั้งหลักเฉยๆพี่ชายอย่าหาว่ากันเลย
เห็นตาตาเลยขับไกล
เออจะใส่กันอย่างเดียวเลยเมื่อเอามันก็ต้องตั้งหลักกันเปล่า
ไม่ผมผมผมก็ขับตามไปเพลินๆไม่คิดอะไร
ล็อกบ้านดิ
ใครใครใครไม่ทำอะไรมาบ้านนะใครไม่ได้อุ้มอ่ะ
ก็ชิวๆนะพี่เลิฟผมขับผมออกจากบ้าน
ตามเพลินๆไม่คิดอะไรเหรอ
ไม่ใช่อย่าหาว่ากันเลยเราก็มีกันแค่นี้แล้วอย่าหาหาว่ากันเลย
ไม่ได้ทันนะเว้ยห่อศพที่เอามาเนี่ยไอ้
กูไม่อยากเกมคนแรกเข้าใจกูไหม
เป็ดเป็ดนี้ก่อนว่ามันจะ
ไม่เตรียมถุงเลยแปดมันไม่เตรียมถุงอ่ะแปด
ฮะไม่ห่อเรามีคนห่อซ้ำไม่รู้
มีคนซ้อน
ไม่รู้คนไหน
โอ้ย
โอเคดีกว่าผมจะเอาเทสลาขึ้นโอเคนะประวัติศาสตร์
ตบข้างบนบ้านนะเว้ยถ้ากูหายไปก็เดี๋ยวมีนะ
หายไปคือกากหายไปคือกากเพื่อนเพื่อนแม่ง
พี่พอดี
เพื่อนแม่งมาจากเมืองบนอ่ะกูขับสวนอยู่คนเดียวอ่ะกูน่าจะโดนอ่ะ
สะดุดไอ้เหี้ยหายไปอ่ะ
เอาพี่กินโดนเหรอ
ใช่ก็พวกพวกขับสวนกันเข้าบ้านอ่ะกูขับขึ้นไปข้างบนคนเดียวอ่ะ
โลกอะไรชอบขับแบบ
มานะตำรวจตำรวจตำรวจเปิดบ่อหน้าบ้านมึงฟังกูชิโร่มาเล่นนะ
เนี่ยเนี่ยผมซ่อมเติมน้ำมันเดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะตอนเราเข้าบ้านไม่ไม่เอา
ไอ้บ๊อบหลุดบอจริงไอ้เหี้ยบ๊อบหลุดบอจริง
นะพี่เราออก
ขึ้นไปดูดูศพหน่อย
อย่างกากพี่บ๊อบอ่ะ
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คือไปดูอ่ะพี่ไทยผมคือไปดูพี่บ๊อบก่อน
ดูแล้วนี่
ตายเลยควาย
ไอ้เหี้ยจุก
ก็บอกอยู่
ไอ้แล้วมึงจะแฮกทำเหี้ยอะไรเขาไม่รู้ป่ะ
ไม่รู้ง่ายเป็นเรื่องยากจังไว
ไอ้เหี้ยนี่ตะโกนอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยไอ้อะแฮก
โลพี่ชิโร่
ไอ้ที่ในเมืองเราอุ้มเยอะจัดแล้วในในเมืองเรา
พี่มาพี่มาตรงตรงนั้นอ่ะตรงนั้นผมขึ้นได้ละ
ไม่ได้
ไอ้เนิร์กไอ้เนิร์กอุ้มอยู่ป่ะเนิร์ก
อันนี้อยู่
ไอ้โอบี
อ๋อเนี่ยพี่บ๊อบไม่ได้ตายโอ้
กินกับพี่ได้
ป่วยออกวอร์ทำไมวะ
โหลโหลโหลมึงดึงดึงโคเคนหน่อยเพื่อนเฮ้ย
ตำรวจวนอยู่แถวบ้านสองคัน
มันเทรดกันเฉย
เป็ดระวังนะเป็ด
ขึ้นมาโคเคนอีกสักสองเคสสามเคสดิ
สามคันแล้วที่บ้าน
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ ข้างบนเนี่ยพี่มีไหนวะ
ตำรวจเยอะแล้วที่บ้านมึงทำอะไรรีบทำหน่อยศพเยอะเมื่อกี้
เฮ้ยขับบีเอ็ม
นี่ยืนได้นานจริงวันเกือบเออ
ขึ้นโคเคน
เราเอาไปคอย
ขึ้นโคเคน
ตรวจหลอด
ได้มันเคสใหม่ให้เลยไม่เออ
แตกดังหนึ่งแถวบ้านเข้าบ้านได้ปะ
เว้ยศพที่บ้านเต็มเลยมึงเข้ามาตอนนี้มีโอกาสเกมหลายเคสเลย
รีบออกเลยบอกเพื่อนรีบออกเลยไทย
รอตำรวจให้มาสามคันสี่คันตำรวจตามกูแล้วที่บ้านอ่ะมาเข้าบ้านไปเลยดอมโชคดีไหม
เปิดสิบแปดเอง
ของค่ายทหารที่กูลงก่อนงั้นนายสายถ้าตำรวจจะบุกบ้านอ่ะ
กูอยู่แถวค่ายทหาร
มาดีอยู่ไหนเพื่อนมาดี
แล้วใครมือเปล่ามึงกลับมาบ้านหน่อย
เสาร์อาทิตย์อ่ะโอเคนะ
ไล่กูสามคันไอ้หน้าบ้านจะมีอยู่ป่าวะไทยตลอด
มีมีมันวนมันวนอยู่
แต่น่าจะน้อยแล้วเพราะว่ามันมาไล่กูพุบเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ที่บ้านหมดแล้วตอนเนี้ยมันมันขับเข้าเมืองไปสองคัน เสียงหวอมีนะไล่เพื่อนเรามาเนี่ยจะเข้าบ้านใช่ไหมแฟรงค์
ข้างบนรีเสร็จแล้วข้างบนรีเสร็จแล้ว
มาไล่กูวะ
ไอ้อะแฟง
เยอะมาก
ตำรวจอยู่สุสานอินเวนะตำรวจอยู่สุสานอินเว
เข้ามาตำรวจเข้ามาตำรวจเข้ามา
ตำรวจ
ไหนล่ะ
รีบออก
เทล่าขาวโคเคนครับ
เพื่อนรีบออกเพื่อนรีบออก
รีบออกหน่อยตำรวจมัน
เข้าลงลงรถหรือเปล่าเข้าลงรถหรือเปล่า
เอาตำรวจไว้ไม่มีคนเล่นเว้ยตอนเนี้ยคือต้องปิด
ล็อกล็อกล็อก
ปิดให้เพื่อน
ล็อกหน่อยวินเดชล็อกหน่อย
เด็ดมึงต้องออกหลังบ้านนะ
ระเบิดระเบิดแล้วพี่จุกมึงอยู่ไหนเนี่ยจุก
ใจเย็นนะดิใจเย็น
เขาค่ายทหารนะ
ไหนมึงอยู่ไหนโอดี้
ล่างเนี่ยเฮ้ยตำรวจมาเต็มเลย
ไหนเนี่ยตรงไหนเล่า
มาข้างหลังมาข้างหลังมา
จบไปเล่นใกล้บ้านเลยเพื่อนตลอดเต็ม
อยู่มันอยู่
เยอะเต็มไปหมดเลย
ตำรวจมันขึ้นเขาเขาค่ายทหาร
มาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว
อย่าเข้าบ้านอย่าเข้าบ้านมาตินเล่นประตูหน่อยเพื่อนไม่ไหวแล้วกูไม่ไหว
ไอ้เหี้ยล่วงอยู่หน้าบ้านไอ้เหี้ยวินเดชล่วงอยู่หน้าบ้าน มันตีกันนานที่บ้านเมื่อกี้ตีกันนานไป
ฮัลโหลเพื่อนเราต้องใจเย็นนะ
ผมอยู่ลงรถแล้ว
ต้องใจเย็น
หน่อยใจเย็นหน่อย
เขายิงคนเลยเหรอวะ